นี่นะครับปืน ลูกกายนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นติดกล้อง red dot นะครับ กล้อง red dot ครับ นี่ชัก75นะครับปีก50ยางเส้นเดียวนะครับลองขึ้นยางเส้นเดียวยิงดูนะครับ เพราะมันไม่ไกลเท่าไหร่ครับลอยประมาณระยะ20เมตร15เมตรนะครับ นี่ครับ red dot นะครับลองเอามายิงดูครับ ยังไม่ค่อยชินปืนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับหมายสภาพหมาย ปลาก็จะลอยอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยเข้ามาใกล้นะครับหนูจะลอยช่วงนู้นนะครับ ช่วงกลางครับ ต้องรอจังหวะปลาวนๆเข้ามาใกล้นะครับ ปลาลอยนะครับล่องวนรอบบ่อนะครับแต่ จะมาลึกหน่อยนะครับ ต้องดูจังหวะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงาน ให้ชมกันกี่ตัวนะครับ จะขุดแถวกลับบ้านไหมครับวันนี้ ครับเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ